มาแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ ไม่เบาครับ ดึงใหญ่เลยครับ อือหืออื้อหือ สู้นะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ไซส์เกือบเกือบเกือบโลครับ ไซส์เกือบโลนะ
ตัวนี้เป็นปลานกเขานะครับ หรือว่าปลาพรมหัวเหม็นนะครับ หรือว่าเรียกเรียกปลาพรมเฉยๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าปลาตาแดงนะครับ เป็นปลาที่พบทั่วไปบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ปลานกเขาในธรรมชาติจะกินพวกกุ้งพวกแมลงนะครับ และก็ตะไคร่น้ำนะครับ วันนี้เราตกได้จากตะกร้อสวนมะขวิดนะครับ
ปลาเก็บ กินลำ
ปลามันคือแปลกๆ
<laughs> ได้ฟุก <laughs> ได้ฟุกเอา ตัวหนึ่ง
อยู่ใส่นี่
แล้วก็